สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบอนโคโลที่สวนนะคะ อันนี้เป็น มิลกี้เวย์ลายสวยมากค่ะ มิลกี้เวย์หรือว่าทางช้างเผือกเนาะ เพราะว่าเขาเหมือนทางช้างเผือกจริงๆค่ะเนี่ย ต้นนี้ลายสวยมาก ก็มีเยอะมากค่ะเนี่ย มีหน่อตัดสดหรือว่า ชำไว้ก็มีเยอะค่ะ ไม้โคโลที่สวนที่ปลูกไว้เนี่ยคือสามารถแบ่งได้นะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้ ลายสวยๆแจ่มๆเลย ต้นเล็กต้นน้อยมีหมดค่ะ จะให้ชำให้หรือว่าตัดสดก็ได้ทั้งนั้นนะคะ สนใจทักมาได้ อันนี้เป็นไวท์ลาวา เนาะ แล้วก็อันนี้แบล็กเมจิก ทักมาได้ราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น เลมอนไลม์ อันนี้ก็มีเยอะมากเหมือนกัน ปลูกประดับสวนก็ดูสวยดีนะคะ นี่ก็ใช่ ส่วนอโลฮาเนี่ย อันนี้เป็นจุดเล็กๆ กอใหญ่อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไวท์ลาวา ไวท์ลาวากับฟาโร ต้นน้อยมาอยู่ที่นี่ แล้วก็เสือพราน เสือพรานก็มีค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น พิงอันดามันค่ะ เพิ่งโต พิงอันดามันนี่ยังไม่มีแยกนะคะ เพราะว่าเนี่ยกำลังเลี้ยงอยู่ สนใจก็ทักมาได้นะคะ อันนี้เป็นโคโรขายไม่แพง มัดรวมไปได้เลย เหมาเหมาจุกจุก เนี่ยค่ะ ลูกเล็กเด็กแดงเยอะมาก ตัวนี้นี่สีเขาแบบเข้มจัดเลยค่ะ ออกม่วงเข้มๆอ่ะ สวย นำไปจัดสวนตกแต่ง บ้านตกแต่งร้านค้าก็โอเคมากเลย นี่ค่ะ เอาไปขับเอาไปตัด ไปขับกันกับไอ้มิลกี้เวย์อะค่ะ เขาจะได้ดูเด่นๆขึ้นเนาะ สวยมากค่ะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นแนนซี่ค่ะ กัดลายสวยมากเลย อันนี้ไม่ค่อยได้ดูแลนางนะคะ แต่ว่าก็มีลูกเล็กนะคะ มีลูกเล็กแบ่ง ลายไหลก็ออก เนาะ มันไปงอกอยู่บนกิ่งบน ไม้เลย อันนี้เป็นยูคาตันค่ะ ยูคาตัน อันนี้ลูกดกมากเลย ใครอยาก ได้ความแตกต่างไป ลองปลูกประดับสวนก็ติดต่อมาได้นะคะ นี่ บอนกระดาษดำกระดาษเขียว สบู่เลือด พวกนี้ก็มีนะคะ เป็นไม้ธรรมดา มี